อร่อยอร่อยอร่อย ลองทำตามดูได้นะครับ ข้นๆเลยดูดิ ฮะ ชอบกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ
ปลาร้าพริกสด
ปลาร้าพริกสด สูตรอะไรครับแม่เนี่ย อันดับแรกเรามาคั่วพริกขี้หนูนะครับ หอมแดง1หัว พริกขี้หนูนี่ตามชอบนะครับ แล้วก็กระเทียมประมาณ1หัว หรือครึ่งหัวก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยครับผม เอามาผัดให้หอมอย่างนี้เลย ได้แล้วได้แล้ว ใส่ปลาร้าประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ
ไม่เกิน
แล้วก็ใส่เป็นไอ้มะขามเปียก
นิดหน่อย
ประมาณ1ช้อนชา หรือครึ่งช้อนโต๊ะนะครับมะขามเปียกแล้วก็
เพื่อจะนอน
ปลาร้า สับ
ไม่สับก็ได้
หรือไม่สับก็ได้นะครับแล้วแต่
ต้มแล้วกรองเอาเอง
เดี๋ยวเราจะมากรองกันอีกทีหนึ่ง กลิ่นมันหอมมานี่เลยนะ หลนปลาร้าปลานิล ต้มทิ้งไว้ประมาณ5นาทีนะครับ สำหรับ ปลาร้า ใส่ที่เราเคี่ยวที่เรา คั่ว พริก หอมแดงกระเทียมนะครับเอามาตำ
เป็นพริกแห้งก็ได้พริกแห้งเอาไปคั่วก็ได้ ไม่พริกสด
คนไม่มีพริกสดก็เอาพริกแห้งได้นะครับ ยืนยันออกจากปากเชฟหวานมาแล้ว ความเผ็ดก็แล้วแต่ชอบนะครับ กินกับไข่ต้ม กล้วยน้ำว้านึ่ง
ผักนึ่งทุกชนิด
ผักนึ่งทุกชนิดนะครับผมทานได้หมด อาหารเพื่อสุขภาพ ข้าวสวยหมดไวมากนะครับ
เอาหมด เชฟวิ่งไม่ใช่เชฟหวาน
ใส่ปลาครับ เป็นเนื้อปลานิลเมื่อวานนะครับ เป็นปลานิลเผา ปลาเผา พอดีเนื้อมันเหลือ ประมาณเกือบครึ่งตัวนะครับ เชฟหวานก็เลยทำหลนปลาร้าดีกว่า ก็ได้เมนูนี้มา ที่ไปที่มา จะไม่ได้ยินเสียงน้องนารานะครับวันนี้ เขาเอาไปฝากโรงเรียนยายตู่นู่นนะครับ นี่ครับผม น้ำปลาร้า เทไปเลยเกือบเต็มครก ค่อยๆนะครับ นี่ ช้อนได้ไหมครับอย่างเงี้ย
ได้ ก็ต้องนั่ง เป็นพริกสดกินอย่างนี้
ถ้าเป็นพริกแห้งนี่ จะแดงแป๊ดเลย ค่อยๆใส่นะฮะ นี้ไม่ต้องกองกันเลย ใส่มะม่วง เป็นมะม่วงอะไรครับเนี่ย มะม่วงเปรี้ยว
ม่วงแก้ว
มะม่วงแก้ว นี่ดูสี
ม่วงอะไรได้หมด
สีสันน่ารับประทานมาก
นี่คือดิบ
ตั้งกล้องแทบไม่ทันนะครับเนี่ย ทำเร็วมากครับคุณหวานใจ
ถ้า ทำ
ไม่ทันแดก ชิมเบิ้ง เป็นไงบ้างครับเชฟ
อร่อย
อร่อยไหม
เปรี้ยวนะขนาดใส่เยอะยังเปรี้ยวเลย
ขาดเปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยวเลย หน่อยนึง
นั่น ดิบและเถื่อนมาก รายการนี้
ถ้ายังไม่เปรี้ยวก็บีบมะนาว อีกหน่อยนึง
ลองชิมดูดิ ชิมอ่ะ
โอเคใส่ จับหางมันก็ได้มันจะฟอกๆก็ได้
โอเค ตักใส่หม้อนะครับเดี๋ยวเราจะไป เคี่ยวอีกนิดหน่อย
เปรี้ยว มะม่วงสลบนิดๆความเปรี้ยวจะได้ออก
ใช่ เทโคกรส
อืม
ไป ตั้งแก๊ส จะจุดแก๊สเรียบร้อยนะครับผม ไฟอ่อนๆนะครับ แม่บอกว่า ให้มันเดือดปุดๆก็พอแล้ว ให้มะม่วงมันสลดนิดนึง เสียงอะไรดังๆนะ ไทยในทรายเองนะ กำลังเคี่ยวอยู่เจียวมันอยู่ เจียวทุกวันนะครับใหม่สดทุกวันนะครับ เป็นเตาถ่านนะครับ ในการเคี่ยว ในการเจียว สองเตาเลยเตานี่กับเตานี่ อันนี้เราเดือดนะครับ เราเดือดอีกจักหน่อย เสียงเจียวมันหมูนี่มัน กลบไปหมดเลยนะเนี่ย สิมเบิง ได้ แซ่บแซ่บ เดือดแล้ว อีกสักนาทีหนึ่ง สีมันได้นะเนี่ยดู เสร็จแล้วนะจ๊ะนี่เลย หลนปลาร้าปลานิลนะครับ อร่อยอร่อยอร่อย ลองทำตามดูได้นะครับข้นๆเลยดูดิ ฮะ ชอบกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ
ปลาร้าพริกสด
ปลาร้าพริกสดสูตรอะไรครับแม่เนี่ย สูตรที่ไหน
นครสวรรค์
นี่เหรอสูตรนครหวานเหรอ
อืมก็มาจาก
เอามาพลิกแพลงนิดหน่อยนะครับ อาจจะไม่เหมือนเบ๊ะ แต่สูตรมาจากทางนู้นนะครับ
ป้าไปซื้อที่
ลูกถ่ายแม่ทำลาไปก่อน สวัสดีครับ ยุ่มน่ากินจริงนะแม่นะ